ค่ะย้ายต้นกล้าฟักหอม เพาะไปตั้งสามรอบอ่ะ เพิ่งจะมางอก ไม่รู้จะแก่หรือเปล่า ฟักอะถ้าฟักแก่มันเอามาทำกับข้าวมันจะหอมดี โอ้ย ดินก็ออกเนาะพยายาม เอาดินมาด้วยมันจะติดเร็วมากเลย นี่เวลาเราย้ายต้นกล้ามีดินมาด้วยจะดี แบบนี้ work เลย แล้วก็ม้วนๆเข้า ให้มันติดสักหน่อยก็จะเอาลงดินเลย จะจะไม่รอให้มันโตหรอก ขนาดนี้ก็ลงได้ แต่ว่ากลัวลงไปแล้วมันตาย เพราะว่าช่วงนี้ ฝนทิ้งช่วง แค่ให้มันติดติดตรงกระบอกนี้ ก็เอาไปปลูกได้ ถ้าย้ายขนาดนี้มันกำลังดีนะเนี่ย ต้นกล้ามันจะไม่ เขาเรียกอะไรไม่ยืดไม่ไม่เอ็นไม่ล้มง่ายเวลาเราย้ายไป อันนี้ใส่กระบอกนี้ดีกว่า ก็ใส่ดิน เวลาย้ายต้นกล้าดู ดูกับพวกกระบอกด้วยนะกระบอกย้ายน่ะ กล่องย้ายน่ะ มันจะได้แบบพอดีแล้วจะไม่มีปัญหา เรื่องของเวลาเราย้ายไปบางทีต้นกล้ามัน คล้ายๆว่ามันจะเอ็นมันจะหักมันจะล้มอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ มันจะพอดีมันจะสมดุลพูดง่ายๆ เดี๋ยวย้ายให้หมด จากนั้นก็รดน้ำก็เอาไว้ที่ร่มเนี่ย จะไว้ชายคาบ้าน กินเท้าไม่ได้ตอนนี้ ร้อนมากเลย สี่สิบองศาขึ้น นี่ถ้ามันงอกประมาณเดือนสามเดือนสี่นี่ก็โอเคไม่มีปัญหา นี่มางอกสักเดือน ปลายเดือนห้า ตอนแรกก็คือ แช่น้ำ แช่น้ำไว้ประมาณสัก สองถึงสามชั่วโมงได้มั้งก็เอาออก เอาออกจากน้ำมาแล้วก็เอามาไว้ในนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ดินเนาะ ใส่ดินกลบลงไปแล้วแรกก็ใส่ใส่ดินในกล่องนี้ก่อนแต่ในกระถางนี้ก่อนไม่ใช่กล่อง แล้วก็เอาอะไรคลุม คลุมไว้เป็นหนังสือพิมพ์เพราะช่วงนั้นอากาศมันร้อนมาก ก็เพิ่งจะมางอกงอกช้าเหมือนกันนะประเภทฟักเขียวฟักหอมแล้วก็ฟักแฟงน้ำเต้า แต่ถ้าเราหว่านลงดินประมาณสัก เดือนเดือนห้าเดือนหกนี่ก็งอกแต่ฟักฟักฟักหอมนี่ไม่งอกแต่พวกน้ำเต้านี่งอกงอกดีดี ค่ะลองปลูกพริกจีนพอดีพี่คนไทยเขาให้มาเขาบอกว่าเม็ดใหญ่แล้วก็เผ็ดด้วยเดี๋ยวลองปลูกดู ไม่รู้มันจะ work ปะปลูกตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาข้าว ลองปีแรก ถ้าไม่ work ก็เดี๋ยวไปขอเขาใหม่ จะปลูกจุดละสองต้นกล้า ระยะห่างตรงนี้ก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหกสิบเซนเนาะกะระยะเพราะว่าตรงนี้สิบสิบสิบ ก็ประมาณ อ่าสี่ช่วงครึ่งก็ประมาณห้าสิบหกสิบเซนติเมตร ค่ะ อันนี้เป็นกระถางพริกจีน เห็นเมล็ดซองมัน เออ เม็ดพริกน่ะ มันท่าทางจะโอเคไปทำพริกแห้ง ก็เลยลองเอามาเพาะดู จะปลูกแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจุด ก็ประมาณสิบสี่ต้นกล้าเนาะ เหน็บสอง ทดลองก่อน ทดลองก่อน มันน่าจะทำพริกแห้งได้ ที่ไม่เผ็ดน่ะ น้องลูกค้าบางคนก็ไม่อยากเอาเผ็ดเยอะ รสชาติมันจะเหมือนไทยปะ แต่ก็ปลูกพริกชี้ฟ้าอยู่นะ เป็นทางเลือก เอามาศึกษาดู อันนี้ ที่เหลือก็คงจะไม่เอา เอาแค่นี้ก่อน ค่ะปลูกผักบุ้งจีน ต้นกล้าเขางามงามจนเหลือง งามจนเหลือง จริงๆมันน่าจะปลูกนานแล้วแหละ ลองปลูกดูตรงนี้เนาะ จะ work ปะ อันนี้เป็นผักบุ้งจีนอะไรยอดไผ่ใช่ไหม ยอดไผ่ปลูกสับวาง เมื่อกี้เจาะรูพลาสติกสับกัน สลับกัน เป็นสี่แถว เดี๋ยวเอาเมล็ดพันธุ์ เอ้ย เอา เอาต้นกล้าลงให้หมดก่อน แล้วค่อยปลูกทีเดียว ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์เนาะ ค่ะอันนี้เป็นผักบุ้งนาจะปลูกห่างนิดนึง อยากให้มันเลื้อยทอดยอดดู ครั้งแรกนะเนี่ย ทดลองดู ความจริงผักบุ้งนะ ไม่เอาดินกลบก็ไม่เป็นไรนะ แค่แบบว่าเอาลงล็อก ล็อกแบบนี้ แตะแบบนี้ เดี๋ยวรากมันก็จะติดเอง มันจะลอยไปเลย ติดง่ายผักบุ้งเนี่ย แต่เอาปิดคือแบบว่าพลาสติก เดี๋ยวมันจะ เจอลมเจออะไรอย่างเงี้ย ผักบุ้งค่อนข้างจะ ติดง่าย ดินตรงนี้มันชื้นอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา ปิดช่องลม เวลาลมญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย รถบรรทุกยังไปเลย นับภาษาอะไรกับพลาสติกดำคลุมหญ้า โอเค เสร็จแล้วผักบุ้งแดงเนี่ย ประมาณเจ็ดสิบกว่าหลุม ความยาวของแปลงผักนี่ก็ประมาณเจ็ดเมตรกว่า ไม่เกินแปดเมตร ส่วนผักบุ้งจีนก็เสร็จแล้วประมาณสี่สิบกว่าหลุม ความยาวก็ประมาณสามเมตรกว่า ไม่เกินสี่เมตรเนี่ย กว่าจะเสร็จ กว่าจะได้ลง เดี๋ยวมาดูประมาณสักเดือนหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ดินมันชื้นเหมาะสำหรับผักบุ้งเลย เพราะว่าดินทุ่งนา อันนี้ประมาณ หกกอนี้ทดลองดู ว่าหญ้าจะงามกว่าผักบุ้งหรือผักบุ้งมันจะทันงามไหม ปลูกแบบนี้มันจะโอเคไหม หญ้าจะมาก่อนไหม มันจะบังเนาะเนี่ย สองลูกนู้น เนี่ยมันจะบัง เนี่ย นี่มันจะอยู่ต่ำ นี่ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำ แช่น้ำทิ้งไว้ ให้มดแมงออก ถ้าบ๊วยไม่ได้ฉีดยามันจะเป็นลายๆแบบนี้